สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่คลิปที่แล้วเนี่ยน้ำมีเหตุผลนะคะที่ลบไปเนาะ พอดีน้ำคิดว่าน้ำลืมอะไรนะ คือแบบเราคิดไม่ออกตอนนั้นอะเราก็เลยลงไปนะคะ ที่ไหนได้ลืมเปิด เหมือนเนี่ยเห็นปะ น้ำลืมเปิดไฟนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยสว่าง น้ำก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นลบไปดีกว่า สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะสำหรับทุกๆคนนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลย ขอบคุณที่ยังติดตามกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ขอ สวัสดีพี่ๆท่านใหม่ๆด้วยนะคะ ที่เพิ่งมาติดตาม แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ไปนานๆนะคะ ช่วงนี้น้ำอาจจะยุ่งๆนิดนึงเลยไม่ค่อยได้มาลงคลิปเนาะ แต่หลังจากนี้นะคะจะมาลงทุกวันแล้ว ขอโทษที่หายไปนานนะคะ คิดถึงทุกคนเหมือนเดิม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ น้ำก็จะให้คลิปเนี้ย ตอบพี่ๆเพื่อนๆที่มาเจอนะ สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะคะ ไม่มีเหตุผลบังเอิญแน่นอนที่เราได้มาเจอกัน ขอให้ฟังไว้เป็นพลังงานบวกๆในชีวิต จะได้มีแรงกำลังใจในการสู้ต่อไป <laughs> โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ วันนี้ไม่ติดเล็บนะคะ พอดีน้ำเจ็บเล็บนิดหน่อย โอเค ขอดูสถานการณ์ความรักนะคะ ของคนที่มาเจอคลิปนี้หน่อยว่านี่จะใช่แรนดอมของเราหรือเปล่า สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะ อาจจะตรงกับบางคนนะคะ เพราะเป็นดวงรวม ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เสมอเลย ขอดูพลังงานค่ะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะ 10 ถ้วย สเตน 1 ไม้ The Fool แล้วก็ 4 ถ้วย โอเค ใต้สำรับเป็น 3 ไม้นะคะ น้ำรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ไม่เขาก็เราเนี่ย น่าจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้ว หรือติดพันธะนะคะ อารมณ์แบบมีแฟนแล้ว แต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้ว ไม่เขาก็เรานะคะ หรือบางเคสเนี่ยอาจจะติดทั้งคู่เลยก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันมากๆ บางคนนะคะเป็นต่างชาติต่างศาสนา บางคนเนี่ยแตกต่างในเรื่องของอายุ บางคนแตกต่างกันในเรื่องครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นคนไทยเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นในเรื่องแบบ แตกต่างกันในเรื่องสังคมครอบครัวนะคะ วัฒนธรรม ความคิดความเชื่อก็ได้ น้ำมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้น่าจะเป็นคนใหม่ๆ ไม่ใช่คนเก่านะ ขอย้ำนะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ อาจจะยังไม่มีสถานะกันนะคะ ไม่เคยคบกัน หรืออาจจะยังไม่เคยแบบมาคบกันแบบจริงจังอะอาจจะเคยคุยเคยเจอ เคยชอบกัน ณ ตอนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่บางคนอยู่ไกลกันด้วย The Fool เนาะ บางคนอยู่ไกลกัน บางคนนะคะ คนคนนี้เขายังเฝ้ารอเราอยู่ น้ำมองเห็นเป็นแบบ 10% นะคะ ในนี้ ที่คนคนนี้ กับเราเนี่ย บางคนนะคะ อาจจะเคยคบกันมาก่อนก็ได้ อาจจะเคยเป็นแฟนกัน เคยมีความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังกันนะคะ เคยรักกันมากๆ หรือในอดีตเนี่ยอาจจะเคยชอบกันมากๆ แต่ไม่ได้เป็นอะไรกัน ณ ปัจจุบันเนี้ยค่ะ คนคนนี้เขารู้สึกแบบ เหมือนเบื่อ เหมือนเป็นอารมณ์ที่เขานะคะ มีความรู้สึกที่เบื่อ เบื่อกับชีวิต เบื่อกับ สิ่งที่อยู่รอบตัวเขาอะค่ะ เขาดูไม่มีความสุข ดูเหมือนเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่าง รอการเริ่มต้นใหม่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันเนาะ ลัคนาราศีที่เด่นๆในคลิปนี้นะคะ น้ำขอย้ำนะคะว่าดูได้ทุกราศี <laughs> ราศีที่เด่นๆก็จะมีแบบธาตุลมอ่ะ เมถุนตุลกุม กรกฎเมษพิจิก สิงห์ เมษสิงห์ธนู อันนี้ที่เด่นๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ณ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ณ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไร น้ำขอไพ่หัวใจก่อนเลย ณ ตอนนี้นะคะ คนที่อยู่ในใจพี่ๆเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้ ถ้าเกิดสถานการณ์ตรงนะ เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ ขอล้วงดีกว่า อยากกอด <laughs> เขารู้สึกว่าเขาอยากจะกอดเรานะคะนี่ ฉันอยากกอดเธอ อ้าวกล้องไปแล้ว ฉันอยากจะกอดเธอ ใต้สำรับ ความสัมพันธ์อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้ามีการได้รียูเนียนกันเมื่อไหร่เนี่ย เหมือนได้มีการกลับมาพูดคุยกัน ได้มาเจอกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จับตาดูมากๆ เป็นความรักที่ศักดิ์สิทธิ์ ความรักที่ดีนะคะ น้ำรู้สึกถึงคนสองคนที่แบบคิดถึงกันมากๆนะต่างคนต่างคิดถึงกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ขยายกันด้วยไพ่ Tarot ณตอนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ ดูสิ <laughs> สำหรับคนที่ รอคอยกระดิ่งนะคะ น้ำก็จัดให้แล้วนะคะ ตอนแรกมันเสียน้ำก็เลยไปซ่อมมานะคะ นี่ไง นี่เจ้ากระดิ่งน้อย โอเค เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ไพ่สองถ้วย เป็นความรักของ Soulmate เป็นเนื้อคู่นะคะ ที่ได้มาเจอกัน ต่างคนต่างรู้สึกเหมือนกัน เหมือนที่น้ำพูดไหมเนี่ย ดูสิ คนสองคนนะคะ ที่อยากจะกอดกันมากๆ คิดถึงกันมากๆ เนื้อคู่ก็มานะคะ นี่ ใจตรงกัน อีกสักหนึ่งกระดิ่งแล้วกันเนาะ <laughs> ดูดิไพ่โคตรดีอ่ะ 2ถ้วยแล้วก็10ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของความรักมากๆ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ เขาชอบเรามากๆ ถึงขั้นที่แบบอยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตคู่ อารมณ์แบบอยากจะมีครอบครัว ถ้าเราฝันไว้ว่าเราอยากจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย คนคนนั้นก็คือเรานะคะ จริงๆแล้วนะคะ เขาชอบเรามาก รักเลยก็ได้นะ ออกมา2ใบขนาดนี้ <laughs> ไพ่ของการติดต่อสื่อสารนะคะ เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารมาหาเรานะคะ น้ำรู้สึกว่ากล้องมันไม่ค่อยชัดเนาะ โอเค น้ำจัดโต๊ะใหม่นิดหน่อยนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ เนี่ย ไฟไม่สะท้อนแล้ว <laughs> เป็นคนที่ชอบอะไรแบบเป๊ะๆนะคะ มาต่อกัน เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ น้ำอยากจะไปแบบ slowly นะคะ <laughs> 3ถ้วยนะคะ การรียูเนียน นี่ไงเนี่ย โห ไพ่แบบ อยากกลับมาพูดคุยด้วยมากๆนะคะ คิดถึงมากๆ ไม่ว่าจะกลับมาในฐานะอะไรนะคะ เพื่อนพี่น้อง คนคนนี้เขาโอเคหมดเลยนะ นี่ไงตอนที่น้ำเช็คพลังงานนะคะ สามไม้ขึ้นมาในฝั่งของเขาเนี่ย เขารอคอยจริงๆ รอคอยการวนกลับมา รอคอยการติดต่อสื่อสาร และใต้สำรับเป็นสามเหรียญนะคะเนี่ย 33 วิ 3 3 3 ตอง 3 นะคะ เลข Angel Number ขึ้นมา นี่น้ำจะแปะไว้ให้ข้างๆนะ ใครที่อยากรู้ความหมายในเชิงลึกนะคะ search เข้าไปใน Google ได้เลย ตามนี้เลยนะ โอเค เขารอการวนกลับมานะคะ อารมณ์แบบคิดถึงมากๆ อยากติดต่อสื่อสาร น้ำมองว่าเขาส่องเพื่อนๆด้วยนะเนี่ย อาจจะส่องอยู่ไกลๆนะคะ บางคู่อยู่ไกลกัน บางคู่นะคะ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ไกลกันเนี่ย ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเฝ้ารอ เหมือนเขายังคงเฝ้ารอการกลับมาพูดคุย น้ำมองว่าเขาอยากกอดเรามากๆเลย คิดถึงมากๆนะคะ ต่อไปเนาะ เดี๋ยวน้ำจะวางไพ่ทับไปเลยนะคะ น้ำจะถามว่า ขอเจาะหน่อยค่ะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นต่อไปคืออะไร อะไรจะเกิดขึ้นคะในอนาคต การตัดสินใจนะคะ ด้วยเหตุและผล ตัดสินใจอย่างยุติธรรม ตามความเป็นจริงนะคะ อัศวินเหรียญ การรอคอย การเฝ้ามอง จริงๆอ่ะ ไพ่อัศวินหมายถึงกำลังทำนะคะ สิ่งที่เขากำลังทำในตอนนี้ก็คือ เขายังคงเฝ้าดู เฝ้ารอ น้ำมองว่าบางคู่นะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมานานแล้ว แต่ในบางคู่นะคะ ก็อาจจะมีการแบบไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว บางคู่ถ้าเกิดคุยกันน้อย หรืออาจจะเพิ่งแบบมีการแยกจากกันนะคะ ในบางคู่เนี่ย น้ำก็มองว่าเดี๋ยวเร็วๆเนี้ย เขากำลังตัดสินใจอยู่ เศร้านะคะ เศร้า คนคนนี้เขามีความรู้สึกที่ว่าเหมือนโทษโชคชะตานะคะเนี่ย โทษฟ้า โทษดิน โทษจักรวาล <laughs> โทษโชคชะตาที่ทำให้คนสองคนมาเจอกัน แล้วก็ต้องแยกจากกันนะคะ การเดินหันหลัง 8ถ้วย ความห่างไกลนะคะ ความเศร้า เป็นความคิดถึงที่เต็มไปด้วยความเศร้า เนี่ย ตั้งแต่ห่างกันนะคะ น้ำรู้สึกว่าคนคนนี้เขาแบบจากไปทั้งๆที่ยังรัก วันนี้กดกระดิ่ง3ครั้งแล้วนะ <laughs> การกลับมา ของใครคนหนึ่งนะคะ ที่คิดถึง เราจนหมดหัวใจ เนี่ยอยากกอดเรามากๆ เขาคิดถึงอ้อมกอด คิดถึง เสียงหัวเราะ คิดถึงความอบอุ่นนะคะ ในความสัมพันธ์ แม้ว่าจะเจ็บมากๆ 10ดาบ ตอนที่แยกจากกันเนี่ยนะ มองว่าคนคนนี้เขาเจ็บมาก เศร้ามาก เจ็บมากนะคะ แต่เขาก็แบบ น้ามองว่าแม้ว่าในความเป็นจริงเขาจะตัดสินใจในแบบที่ เหมือนใจแข็งเย็นชาไม่สนใจนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะ เขาคิดถึงเรามากๆ แล้วก็เสียใจมากนะคะ ที่มีการแยกจากกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ จะมีการกลับมานะคะ เหมือนถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายที่เดินออกไปจากความสัมพันธ์เนี้ย เดี๋ยวเขาจะเป็นฝ่ายที่กลับมา แต่หากว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารอเวลาที่จะกลับมา เหมือนรอเวลาเนี่ย ที่จะหวนกลับมา โอเค ขอดูข้อความจากเขาหน่อยค่ะ ถ้าเกิดเขาสามารถที่จะพูดอะไรได้เนาะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ คิดถึงทุกคนค่ะ <laughs> เป็นห่วงมากจริงๆนะ ขอแอบรักคุณแบบนี้แหละ ข้อความนะคะ อาจจะสลับกันได้นะ อาจจะเป็นของเราหรือว่าของเขาก็ได้นะคะ เพราะพลังงานรวมเนาะ อันนี้อาจจะเป็นเขาเนี่ยอาจจะเป็นเราก็ได้นะคะ <laughs> แล้วแต่กรณี หรืออาจจะเป็นเขาเลยก็ได้ เพราะน้ำรู้สึกว่า พลังงานเนี้ยมันเป็นพลังงานที่ดูแบบ คล้ายๆคู่ทวินเฟลมอะค่ะ ที่จิตวิญญาณความรู้สึกนึกคิดเนี่ยจะเชื่อมถึงกัน รู้สึกถึงกัน เลยกลายเป็นว่า ต่างคนต่างรู้สึกเหมือนกัน เหมือนไพ่สองถ้วยอะที่น้ำเช็คพลังงานอะ เนี่ย รู้สึกผิดจังนะคะ ควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี เหมือนเขาสับสนนะคะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย ควรจะเดินออกไป ควรแยกจากกันหรือว่าควรที่จะกลับมา บางทีเขาก็สับสน ขอเก็บคุณไว้ในใจ เก็บไว้ในใจไม่ได้เป็นแฟนนะ <laughs> ตอบแทนลูกดวงนะคะ ถ้าเก็บไว้เนี่ย ฝั่งเราก็ไม่รู้ใช่ไหม น้อยใจอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นเราปะ เรากำลังน้อยใจอยู่ เขาไม่รู้ <laughs> ฉันกลัวที่จะติดต่อเธอมา ประมาณนั้นนะคะเนี่ย ใต้สำรับ อยากกลับมารักกันใหม่คนดี จริงๆแล้วเขาอยากกลับมามากๆนะคะ แต่น้ำรู้สึกว่าเขากลัว ตรงนี้มันโล่งอ่ะ น้ำขออีกสักใบหนึ่งเนาะ รู้ตัวไหมว่าคุณอ่ะแซ่บมากๆเลยนะ อาจจะแบบหุ่นแซ่บ หน้าตาดี มีเสน่ห์อะไรอย่างนี้ <laughs> พริก100 เม็ดอะไรอย่างนั้นนะคะ โอเค เต็มหัวใจแล้วกันเนาะ น้ำจะใช้เป็นอันนี้นะคะ ไพ่แฮนด์เมดหัวใจ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ บอกแล้วว่าคลิปนี้ยาว เธอทำให้ฉันรักเป็น I love you นะคะ ฉันรักเธอ เธอทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป <laughs> เพลงของลำไยมานะคะนี่ ยังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยนะคะ ไม่ใช่ อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดีนะคะ นึกถึงเพลงท้องฟ้าเลย จะคอยส่งกำลังใจให้เธอเสมอ นี่มันสายซับนี่นา สู้ๆนะ คนเก่งของฉัน สาย support นะคะ เดี๋ยวเราสับสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน โอเค ดูดิจับได้แต่สีฟ้า ฝากไว้กับดาวนะคะ มาเป็นเพลงเลยดูดิ มิวสิก มี2เพลงละกันวันนี้เนาะ อยากเจอเธออีกสักครั้ง เดี๋ยวน้ำจะแปะเพลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับคนที่อยาก เข้าใจความรู้สึกของคนคนนี้ ใต้สำรับ <laughs> 4กระดิ่ง เป็นแฟนกันนะ โอเค เป็นแฟนกันนะก็มานะคะ โอเค น้ำขอดูไกด์ไลน์ในความรักครั้งนี้หน่อย จะเปิดออราเคิลแค่2สำรับนะคะ ในวันนี้เนาะ กลัวคลิปยาว <laughs> น้ำรู้สึกว่าความรักในครั้งนี้นะคะ เหมือนกับ จริงๆตอนแรกอะว่าจะเอาเพลง2เพลงนี้ให้นะ มันเหมือนกับลอยขึ้นมาเนาะ แต่อีกเพลงนึงก็ลอยขึ้นมานะคะ เพลงรั่นทม ของอันเนี้ย ค็อกเทลอะ ความรักครั้งนี้นะคะ จะมั่นคง และก็ยืนยาว ยิ่งเวลาผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ ความรักก็จะแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น เป็นความรักที่มั่นคงต่อกันนะคะ โปรดจงใช้เวลา คิดถึงสถานการณ์ในความรักครั้งนี้ เหมือนกับให้เราจินตนาการนะคะว่า คนที่เราอยากแต่งงานด้วย คนที่เราอยากจะใช้ชีวิตด้วยเนี่ย มันใช่เขาจริงๆหรือเปล่า จงทบทวนแล้วก็ใช้เวลา เหมือนโชคชะตา แยกคนสองคนออกจากกันนะคะ เพื่อ ให้เกิดความชัดเจนขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางทีตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ เหมือนเราอาจจะหลงลืมมันไป เมื่อมันอยู่ใกล้ใกล้ตัวมากๆอะไรแบบนี้ แต่พอแยกจากกันไป กาลเวลากลับทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ชัดเจนขึ้น ความรักในด้านของจิตวิญญาณนะคะนี่ไง น้ำรู้สึกถึง twin flame ตั้งแต่ตอนเปิดไพ่ Tarot แหละ เห็นไหม เป็นคู่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นความรักทางจิตวิญญาณ ความรักที่มาเจอกันนะคะ เพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเอง เหมือนได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเมื่อมาเจอกันอะ ต่างคนต่างเรียนรู้นะคะ แล้วก็เติบโตขึ้น ใต้สำรับนะคะ ไพ่บอกว่าตอนนี้ คุณได้ผ่านแบบทดสอบแล้ว แบบทดสอบที่จักรวาลส่งมาให้นะคะ เหมือนจักรวาลต้องการทดสอบคนสองคนนะคะ ในด้านแบบ ทั้งจุดอ่อนจุดแข็งข้อดีข้อเสียของเรานะคะ ที่จักรวาลต้องการที่จะทดสอบ ว่าเราเนี่ยเติบโตแล้วหรือยัง และตอนนี้ไพ่บอกว่าเราได้ผ่านแบบทดสอบที่ท่านส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนจะมีการรียูเนียนเร็วๆนี้เลยอะ เนี่ย กำลังจะเกิดความชัดเจนขึ้นนะคะ บทเรียนทางจิตวิญญาณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่อะ ขอให้คุณปล่อยมันไป โปรดจงให้อภัย การตัดสินใจ การเดินทางนะคะ มันเหมือนกำลังจะมีการเดินทางเกิดขึ้นในชีวิต เป็นการเดินทางสำหรับจิตวิญญาณของเรานะคะ เหมือนกับเราจะได้ไปเจอกับบทเรียนใหม่ เป็นบทเรียนใหม่ๆในการผจญภัยครั้งใหม่ๆ ขออีกหนึ่งใบค่ะ มาใบสรุปนะคะ สวยอะหลังไพ่ <laughs> ขอให้แสงสว่าง ขอให้แสงสว่างพาคุณ บินขึ้นไปบนผิวน้ำ วิใต้สำรับเมจิกนะคะ เวทมนต์สวยมาก ดูดิ ขอให้คุณนะคะ โปรดจงปล่อยใจให้สบาย ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปนะคะ ในแบบที่ ตั้งเป้าหมายไว้ให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร แล้วก็เดินไปนะคะ เนี่ย ให้แสงสว่างนำทางคุณ ให้คุณได้เดินไปสู่จุดหมายแบบที่ถูกต้อง มันเหมือนกับชีวิตของเรานะคะ กำลังจะได้รับพร ได้รับกับสิ่งที่ดีๆ ได้รับกับเวทมนต์นะคะ ที่พระเจ้าต้องการจะมอบให้ และนี่ก็คือแรนดอมนี้เนาะ ไม่รู้ว่าสว่างไหมนะคะ เดี๋ยวน้ำจะลองปรับให้ตอนตัดคลิปละกัน ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในความรัก ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ขอให้รักษาไว้นานๆ ใครที่ยังไม่เจอก็ขอให้ได้เจอไวๆ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย